สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมนะครับตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆแน่นๆวันละสามคู่เอาพูดคุยกับทุกคนตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับชุดนี้ก็งวดมาแล้วนะครับสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นเกมอุ่นเครื่องของหลายๆทีมก่อนที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์จริงนะครับโดยนี้คู่แรกไปที่เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ไปดูโปรตุเกสครับวันนี้จะเปิดบ้านอุ่นเครื่องเจอทางโครเอเชียครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นโปรตุเกสเอาชนะ สามสอง นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมต้องบอกว่าสุดยอดทั้งคู่นะครับโปรตุเกสเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็อุ่นเครื่องเอาชนะฟินแลนด์มา สี่สอง ครับส่วนทางโครเอเชียชนะสี่เสมอหนึ่งไม่มีแพ้เลยครับเกมล่าสุดเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียมาสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้โปรตุเกสริมเส้นมีราฟาเอลเลอาแน่นอนนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเดียโกโชต้าครับ ส่วนทางโครเอเชียตรงกลางมาเตโอโควาซิชครับและหน้าเป้าจะเป็นทางบรูโน่เพตโควิชครับ ก็ต้องบอกโปรตุเกสเกมสุดท้ายก่อนจะเข้าทัวร์นาเมนต์จริงอย่างที่บอกครับวันนี้พักหลายตัวแน่นอน นะพักตัวหลักหลายคนเพื่อจะรอเข้าทัวร์นาเมนต์จริงนะครับแล้วก็พวกเขาถนอมตัวเอาไว้ดีกว่าแม้ว่าจะเล่นในบ้านนะครับส่วนทางโครเอเชียนะครับแกนหลักเก่าๆยังอยู่เกือบครบนะครับ ไม่ใช่หมูให้ทางโปรตุเกสมาเคี้ยวเอาได้ง่ายๆแน่นอนแม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่า มาแบบ ทั้งคู่เอาจริงเหมือนก็เหมือนไม่เอาจริงเท่าไหร่ผมมองว่าคู่นี้เสมอกันยุติธรรมที่สุดครับคู่นี้ผมมองว่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดูเดนมาร์กครับวันนี้จะเปิดบ้านอุ่นเครื่องเจอทางนอร์เวย์ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเดนมาร์กเอาชนะ สองหนึ่ง นะครับไปดูวันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ เดนมาร์กเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะสวีเดนมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางนอร์เวย์ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะโคโซโวมาสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเดนมาร์กตรงกลางตรงกลางจะมีทางรัสมุสคริสเตนเซนนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางครัสเปอร์ดอเบิร์กครับส่วนทางนอร์เวย์ตรงกลางมาร์ตินโอเดการ์ดเหมือนเดิมนะครับและหน้าเป้าก็จะเป็นทางเออร์ลิงบราวส์ฮาลันด์ครับก็ต้องบอกว่าเดนมาร์กพวกนักเตะยังต้องแสดงความมั่นใจให้กับโค้ชเห็นเพื่อตำแหน่งในการลงเล่นในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ว่าจะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยังเน้นเต็มที่ครับทุกคนครับส่วนทางนอร์เวย์ไม่มีส่วนร่วมในยูโรแต่ว่ายังโชว์ฟอร์มได้ดีจากเกมล่าสุดนะครับแต่ว่าพวกเขาไม่ค่อยชอบสนามนี้เท่าไหร่นะครับมาห้าเกมหลังเนี่ยแพ้ซะสี่เพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้ก็ยังจะออกหน้าเดิมครับเดนมาร์กจะเอาชนะนอร์เวย์สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายตีหนึ่งนะครับไปดูเบลเยียมครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางลักเซมเบิร์กโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเบลเยียมเอาชนะ ห้าหนึ่ง นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ เบลเยียมเนี่ยชนะสามเสมอสองครับเกมล่าสุดเอาชนะมอนเตเนโกรมา สองศูนย์ ครับส่วนทางลักเซมเบิร์กชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้ฝรั่งเศสมาสามประตูศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ เบลเยียมตรงกลางเควินเดบรอยนะครับบัญชาเกมโดยหน้าเป้าวันนี้จะเป็นทางเลียโดทรอสซาครับส่วนทางลักเซมเบิร์กตรงกลางคริสโตเฟอร์มาตินส์ครับและหน้าเป้าจะเป็นทางเกอร์ซันโรดิเกสครับ ก็ต้องบอกเบลเยียมน่าจะเอาจริงกว่านัดที่แล้วนะฮะคลาสบอลระดับพวกเขาสูงกว่าทางลักเซมเบิร์กเยอะอยู่แล้วครับเพราะลักเซมเบิร์กเนี่ยภาพรวมเนี่ยตามหลังอยู่หลายช่วงตัวหลายขุมนะฮะโอกาสเจ็บหนักวันนี้ผมมองว่ามีสูงมากสำหรับลักเซมเบิร์กน่าจะหนักกว่าเกมเจอฝรั่งเศสด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นคู่ที่ผมมองว่าเบลเยียมจะเดินหน้าปูพรมถล่มเอาชนะลักเซมเบิร์กไม่ยากครับสามประตูต่อศูนย์ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับอุ่นเครื่องในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทั้งหมดเลยนะฮะคู่แรกครับโปรตุเกสครับจะเปิดบ้านเสมอทางโครเอเชียหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองครับเดนมาร์กจะเปิดบ้านเอาชนะนอร์เวย์สองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับเบลเยียมครับจะเดินหน้าถล่มเอาชนะลักเซมเบิร์กสามประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ